ตอนนี้มาดูในแง่ของสังคมกันบ้าง คุณอยากไปคบเพื่อนฝูง คุณก็ต้องคิดคำสวยหรูคุณไว้ก่อนนะ บางคนบอกว่า เฮ้ย เป็นไงบ้างวะทำอะไรอยู่ โอ้ไม่ได้ทำอะไรกูตกงานว่ะ <laughs> แค่นี้มันก็ไม่อยากคุยกับคุณละ คือเอาเป็นว่าอย่าไปสนใจคำถามเขาบางทีเขาอาจจะถามคุณไปอย่างนั้นงั้นแหละนะ อย่าไปซีเรียสนะ เราจิตตกของเราไปเอง แต่ทีเนี้ยผมแนะนำว่าคุณควรจะต้องมีเพื่อนที่รู้ใจคุณไว้สัก 3 คนเป็นอย่างมากนะ แต่คุณอาจจะหาได้แค่สักคน 2 คนก็ยังดี คุณต้องมีไว้สักคน 2 คนเอาไว้พูดจาภาษาการเป็นหนี้ให้ปรับทุกข์กับมันได้อะแต่อย่าไปยืมตังค์เขานะ เดี๋ยวเขาจะไม่คบกับคุณ คุณอย่าไปยืมตังค์เขานะ คุณแค่ปรับทุกข์กับเขาได้เฉยพอนะนะครับ ก็ไปคุยกับเขานะครับ คุยปรับทุกข์เขา คุณต้องมีเพื่อนแบบเนี้ยที่เอาไว้คอยปรับทุกข์ได้ แต่อย่าไปคุยบ่อยเดี๋ยวเขาจิตตกเดี๋ยวเขาเครียด เอาว่า แล้วก็ต้องบอกว่าเฮ้ยกูโทรหามึงเนี่ยเพราะกูอยากคุยกับมึงให้สบายใจ มึงไม่ต้องกลัวกูจะไม่ยืมเงินมึงเลย แต่กูจะพูดถึงเรื่องหนี้ให้มึงฟังแต่ไงกูจะไม่ยืมตังค์มึงเข้าใจนะ <laughs> นะคุณต้องหาคนที่คุณคุยด้วยได้นะคุณจะได้คลายเครียดแล้วเหมือนแบบมีคนรับฟังมีคนเข้าใจ หรือบางคนจะใช้ตรงนี้โทรหาผม 3,500 บาทโทรหาผมได้ตลอดชีพบางคนก็จะเอาผมเป็นเพื่อนคุยแบบนั้นผมก็จิตตกนะบางทีคุยเยอะอย่าไปยืมเงินเขานะเอาไว้เป็นเพื่อนคุยคลายเครียดนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีคนคบสุดท้ายนะต้องบอกว่าคุณต้องรักษาสุขภาพกายให้ดีนะถ้าสุขภาพกายดีจิตคุณก็จะดีนะจริงๆจิตสภาวะจิตมันเกิดจากร่างกายถ้าร่างกายดีแข็งแรงจิตคุณก็จะดีพอจิตคุณก็จะดีคุณจะมีสตินะพอคุณมีสติแล้วคุณจะแก้ปัญหาได้นะครับ